สวัสดีผมสวัสดีผู้ชมอยู่เกม Minecraft นะผมนี่ผมจะเล่น Minecraft Hardcore นะแต่ว่าจะไม่ใช่ Minecraft Hardcore ธรรมดาผมนะมันเป็น Minecraft Hardcore ที่มีแค่ biome เดียวนะเป็น biome <coughs> นี่ครับ biome Snowy Plains นะผมนะ พีทซับนี่ นี่นะวันนี้พิกัดเท่าไหร่เนี่ย พิกัดเท่านี้แล้วก็มีตอนนี้เป็นฐานนะเป็นฐานอยู่นะผม basic นะตัดไม้นะตัดไม้ ตัดไม้เอาไปทำที่ขุดนะ ทำที่ขุดเอาไปขุดหินนะอุ้ยเปิดค้ามาเกินด้วยขุดมาแค่สามก้อนนะแล้วก็ไปทำที่ขุดหินต่อ ที่ขุดหินได้มาแล้วแล้วได้ขุดถ่านนะขุดถ่านแล้วก็จะขุดหินประมาณสักสามสิบก้อนนะหินสามสิบก้อนน่าจะพอนะ อุ้ยเจอถ่านอีกแล้วต้นเกมต้องใช้นะต้นเกมถ่านต้องใช้มีประโยชน์มากโอเคหินประมาณนี้น่าจะพอนะถ่านหิน เรียบร้อยผมว่าจะตั้งที่อาศัยใกล้ๆบ้าน เอ บี ซี นะผมนะเหล็กด้วยตรงนี้ ปักตามตรงนู้น วันนี้ผมต้องการแปดนะแปดซับ sapling ไม่ใช่ต้องการแค่สี่ sapling จะได้เอาไปทำต้นต้นใหญ่นะได้มาเผื่อสามสามอันเลยนะไปตรงนู้น อ่า เจอหมู่บ้านอีกแล้วนะหนูจะไปสร้างบ้านใกล้ๆหมู่บ้านแต่ว่าเหมือนดูเหมือนจะเป็นหมู่บ้านกลางทะเลนะเป็นน้ำแข็งแล้วเป็นหมู่บ้าน ท่ามกลางทะเลนะโอ้โหดูดิ ไม่มีพื้นดินเลยนะ ตรงเนี้ย ไปรูทของนะรูทของก่อน นี่หมู่บ้าน มีขนมปังด้วยมีถุงด้วยเอามา แล้วก็ในกล่องมีตู้เย็นหนึ่งแล้วก็มีถ่าน potato แล้วก็ขโมยเตียงอีก potato แล้วก็อันนี้เป็น เมล็ดอ๋อเมล็ด seed เฉยๆ ก็ มีวัวอยู่ เลี้ยงวัวได้นะ มีอ้อย ตรงนี้มีน้ำนะตรงนี้ แต่ว่ามันจะกลายเป็นน้ำแข็งนะเพราะว่ามันหนาวตรงนี้มีประตูพังด้วย โอ้โหไม่มีพวกอุปกรณ์ท้องอะไรนะแต่ว่ามี นี่มาก็ดีอยู่นะมี obsidian แล้วก็ lodestone นะปลูกไว้นะปลูกไว้ให้มันโตขึ้นไปแล้วก็ตัดไม้ เหล็กนะ สามก้อนเอามาแล้วก็นี่ได้โลแล้ว โอเคทีนี้ก็ไม่กลัวแล้วครับผมขุดกล่องไปแล้ว เดี๋ยวผมว่าจะสร้างบ้านแถวๆนี้บ้านแถวๆนี้นะสร้างบ้าน ตรงกลางนี่ดีกว่ากลางน้ำเลยนะสร้างบ้านตรงนี้เลย อุ้ยเจออีกรูนะเดี๋ยวยังยังก่อนนะยังยังเดี๋ยวค่อยลงไปนะตัดต้นนี้เสร็จก็เดี๋ยวไปจะสร้างบ้านเลยนะคราวนี้ผมว่าจะสร้างบ้านหลังแรกนะนะ เตียงเอามาแล้วก็ ขุดเอาเอาไปจะทำท็อตอีกทำท็อตสักอันหนึ่งแล้วกัน ทอช ความสว่าง เพราะว่าอันนี้มันไม่โตมันเพราะอันนี้เพราะปกติมันโตนะเวลาเนี่ยปกติมันโตแล้วนะน่าจะบั๊กนะ น่าจะมีส่วนนะไอ้ที่ทำให้มันไม่โต ของประมาณนี้จะสร้างบ้านนะ ประตู เพราะว่าตอนนี้อาหารเราจะครึ่งแล้วนะอาหารมันน้อยนะเดี๋ยวไปที่หมู่บ้านนะเผื่อจะมีให้กินนะ เอาไปเผาได้นะ ล้อมกระต่ายตรงนี้ ตรงนี้เป็นวัว จะทำฟาร์มดินนะขุดดินตรงนู้นก่อน อ่าต้นไม้โตแล้วนะ สุดยอดสุดยอด ต้นไม้โตแล้ว แล้วก็ผมจะทำฟาร์มแบบฟาร์มต้นเกมก่อนนะ แล้วก็ potato ฟาร์มเพิ่มแล้วกันนะ เอ บี ซี ขโมย นี่ไงเดี๋ยวขโมยให้หมดเลย จี จี เอ็น อ่าต้นไม้สองต้นโตแล้วสุดยอดสุดยอด ปลูก potato ไป ต่อไปผมขอไป ตัดไม้ต้นนี้ก่อนนะ หมดทั้งต้นนะแล้วผมก็จะรอตรงนี้นะรอให้ sapling ต้นอ่อนลงมานะ เป็น slab แล้วกันนี่ ไว้ข้างบนประมาณนี้นะครับ สองอันนี่ไงเรียบร้อย achievement ขึ้นผมก็ว่าจะปลูกต้นไม้แถวๆนี้นะวางดินไปสามคูณสามนะวางไป ให้มันโตเอากล่องมาตรงนี้แล้วก็เก็บของไป เป็นชั้นที่สองนะพื้นไม้ ตรงขอบเนี่ยนะตรงมุมเนี่ยเป็นไม้อันนี้นะเดี๋ยวผมไปขุดทรายก่อนนะขุดทราย เอาทรายมา เผา ผมจะขยับประตูมา นิดนึงนะ แล้วก็เหลือหลังคานะทำสแลบก็เพิ่ม นี่ได้กระจกแล้ว จะเป็นกระจกแผ่นนี่ ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดผิดผิด ประมาณนี้ ไม่ผิดอีกแล้ว ทางขึ้นนะทางขึ้นไปชั้นสองก็ทุบไปตรงนี้ก็ปักท็อตไปนะ ตรงนี้แล้วกันนะกล่องคราฟไป แล้วก็ย้ายของนะ เก็บเก็บพวกบล็อกนะกล่องแรก กล่องที่สองจะเก็บพวกแร่นะพวกกล่องสามมันจะเก็บพวกของปกตินะนี่พวก ประมาณนี้นะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาก่อนนะเราใครชอบกดไลค์กด subscribe ด้วยเจอกันคลิปหน้านะเจอกัน อี พี สองลงเหมืองนะเจอกันบ๊ายบาย